เย่เฉินตะลุยแดนมังกร หัวมังกร By Double Circle บทที่ 4590 เย่เฉินไม่ใช่คนฉลาดทางอารมณ์ แม้ว่าเขาจะแต่งงานกับเซียวซูหรันมา4 ปีแล้ว แต่เขาไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่แท้จริง เขาไม่เคยเกลี้ยกล่อมความขัดแย้งใดๆกับเซียวซูหรัน และไม่เคยทะเลาะวิวาทด้วยความโกรธ และความรู้สึกของเขาก็ราบเรียบและค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ประสบการณ์ทางอารมณ์ไม่มีขึ้นมีลง ย่อมไม่มีประสบการณ์ความรักที่รุนแรง อย่างไรก็ตาม เจ้าแห่งความรักคนใดที่ไม่ได้เป็นผลมาจากพายุจำนวนนับไม่ถ้วนสำหรับราชาแห่งท้องทะเลที่มีประสบการณ์เหล่านั้นเพียงแค่มองเพียงครั้งเดียวก็สามารถบอกได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งล้มลง หรือไม่ แต่เย่เฉินไม่มีประสบการณ์เช่นนี้สำหรับเขา แม้ว่าอีกฝ่ายร้องออกมาต่อหน้าเขา เขาก็ไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายรู้สึกอะไรอยู่ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นลูกแพรร้องไห้ของหลิวหมานเซียง ท่ามกลางสายฝน เขาก็รีบพูดขึ้นว่าโอ้ ไม่ใช่เพราะโทรศัพท์เสียหรอกเหรอ ไม่เป็นไร ฉันจะให้อีกอันหนึ่งกับเธอ ทำไมต้องร้องไห้ ประกาศคู่ หลิวหมานเซียง อารมณ์เสียเล็กน้อย และเธอร้องไห้ และพูดว่าแต่ ถ้าคุณให้อีกอันหนึ่งแก่ฉัน มันไม่ใช่อันนี้ ฉันชอบอันนี้ เย่เฉินกล่าวอย่างเร่งรีบว่าฉันรู้ว่าเธอคิดถึง แต่เธอไม่ต้องกังวล โทรศัพท์ที่พังซ่อมได้ แค่เปลี่ยนฝาหลัง ด้วยคำพูดนั้น เย่เฉินมองดูเวลา และพูดว่าโอ้ ตอนนี้อาจจะสายไปหน่อย หรือไม่ก็ไปที่ร้านเพื่อซ่อมแต่เช้าตรู่พรุ่งนี้ หากมีอุปกรณ์เสริมก็สามารถซ่อมได้ในเช้าวันหนึ่ง หากไม่มีอุปกรณ์เสริมก็ไม่เป็นไร ฉันจะซื้ออันอื่น และแยกชิ้นส่วนให้คุณใช้เป็นอุปกรณ์เสริมใช่ไหม หลิวหมานเซียงไม่สามารถควบคุมความเศร้าของเขาได้ แต่เขาไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาคิด ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงร้องไห้อย่างเจ็บปวดว่าทั้งหมดที่ฉันต้องการคือโทรศัพท์เครื่องนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้ตามที่เป็นอยู่ โทรศัพท์ ถ้าฝาหลังเปลี่ยนก็ไม่ใช่ตัวนี้ เย่เฉินทำอะไรไม่ถูก ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเกลี้ยกล่อมว่าไม่เช่นนั้น ฉันจะซื้อเคสโทรศัพท์มือถือให้คุณ และคุณปกปิดด้านหลังของโทรศัพท์ ยังไงก็ตาม ฝาหลังของแก้วคุณแตก และโทรศัพท์ก็ไม่แตก ดังนั้นจึงควรติดตั้งเคส เพื่อหลีกเลี่ยงรอยกระจกแตกโดยไม่ทำให้การใช้งานล่าช้า หลิวหมานเซียงร้องไห้หนักกว่าเดิมและพูดว่าฉันไม่ต้องการเคสโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์มีประโยชน์อะไรนอกจากหลอกตัวเอง เย่เฉินตกตะลึง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหลิวหมานเซียงนักเรียนที่มีความสามารถซึ่งมีสติปัญญาและมีเหตุผลมาโดยตลอดจู่ๆก็กลายเป็นคนคิดบวกที่มีเด็กอายุ3 ขวบเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ ในความเห็นของเขาเป็นแค่มือถือทางแก้ที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ้าใช้ไม่ได้ก็แค่แก้ไข ถ้าใช้ไม่ได้ก็ใช้เคสมือถือก็ได้ถ้าแบบนี้วิธีแก้ปัญหา3วิธีใช้งานไม่ได้แล้วสิ่งนี้ไม่สามารถแก้ไขได้โดยพื้นฐาน ดังนั้นในเวลานี้เขาไม่รู้ว่าจะเกลี้ยกล่อมหลิวหมานเซียงอย่างไร ในเวลานี้เฟยเค้กซินซึ่งเดินไปมาโดยโทรศัพท์มือถือของเธอแกล้งทำเป็นอยู่ไม่ไกลทันใดนั้นก็เห็นหลิวหมานเซียงนั่งร้องไห้ไม่หยุดกล่าวว่าคุณหลิวเป็นอะไรไป จู่ๆคุณร้องไห้ทำไมกินแล้วดีไหม หลิวหมานเซียงสะอื้นและพูดไม่ออกในเวลานี้เย่เฉิน ถอนหายใจและกล่าวว่าเฮ้คุณหมานเซียงทำโทรศัพท์ของเธอตกและหลังจากที่เธอล้มลงเธอร้องไห้แบบนี้ฉันไม่สามารถแม้แต่จะเกลี้ยกล่อมเธอ เฟยเค้กซินมองไปที่เย่เฉินและถามด้วยความไม่เชื่อเพราะคุณทำโทรศัพท์ตก คุณแน่ใจหรือว่าคุณเย่ คุณพูดอะไรผิดเพื่อทำให้คุณหลิวโกรธ เย่เฉินกล่าวอย่างหนักแน่นว่าฉันแน่ใจ เพราะฉันทำโทรศัพท์ตก เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็พูดอย่างเร่งรีบว่าโทรศัพท์ของนางสาวหมานเซียงตกลงบนพื้นและฝาหลังแตกฉันตั้งใจจะซื้อใหม่แต่เธอบอกว่าเธอต้องการแค่นี้ฉันเลยบอกให้เปลี่ยนฝาหลังเธอบอกว่าเธออยากให้มันเหมือนเดิมฉันบอกว่าจะซื้อเคสโทรศัพท์มาร์คลุมแต่เธอยังไม่ต้องการมันและฉันก็ไม่รู้จะเกลี้ยกล่อมเธอยังไง บทที่ 4591 เมื่อเฟยเค้กซินได้ยินสิ่งนี้เธอเข้าใจทันทีว่าหลิวหมานเซียงไม่ได้ร้องไห้เพราะโทรศัพท์ของเธอตกลงมา ดังนั้นเธอจึงพูดกับเย่เฉินว่าโอ้คุณเย่คุณยังไม่รู้จักผู้หญิงของเราเด็กผู้หญิงของเราไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเด็กผู้ชายดังนั้นคุณไม่สามารถคิดวิธีแก้ปัญหาได้ คุณต้องช่วยแก้ปัญหาฉันคิดว่ามีคนตั้งแผงขายของตรงทางเข้าห้างฝั่งตรงข้ามถนนเพื่อขายอุปกรณ์เสริมสำหรับโทรศัพท์มือถือดังนั้นให้รีบซื้อเคสโทรศัพท์มือถือตามสไตล์โทรศัพท์มือถือของคุณหมานเซียง ทันทีที่เย่เฉินได้ยินสิ่งนี้ เขาก็พูดโดยไม่ลังเลว่าตกลง คุณมากับคุณหมานเซียงแล้วฉันจะไปซื้อให้ พูดจบก็ลุกขึ้นวิ่งออกไป เมื่อเย่เฉินอยู่ห่างไกล เฟยเค้กซินจับมือหลิวหมานเซียงและถามเธอด้วยรอยยิ้มว่าคุณรู้เรื่องการแต่งงานของคุณเย่หรือไม่ ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้ว หลิวหมานเซียงตัวสั่นมองขึ้นไปที่เฟยเค้กซิน พยักหน้าเล็กน้อยและพูดอย่างไม่พอใจว่าเขาไม่เคยบอกฉันมาก่อน ประกาศคู่ เฟยเค้กซินถามว่าถ้าเขาบอกคุณล่ะ ถ้าเขาบอกคุณ คุณจะไม่ตกหลุมรักเขาหรือ แม้ว่าเสียงของหลิวหมานเซียงจะถูกทำให้หายใจไม่ออก เขากล่าวอย่างหนักแน่นว่าถ้าเขาบอกฉันก่อนหน้านี้ ฉันจะรักษาระยะห่างจากเขาตั้งแต่แรก สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดในชีวิตคือบุคคลที่สาม แม้ว่าฉันจะรักเขาจริงๆก็ตาม ฉันจะรักษาระยะห่างจากเขา ฉันจะไม่เข้าใกล้เขาอีก เฟยเค้กซินพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณคิดมาก คุณไร้เดียงสาและน่ารักคุณเป็นบุคคลที่สามได้อย่างไร หลิวหมานเซียงถามอย่างอธิบายไม่ถูกว่าเขาแต่งงานแล้ว ถ้าฉันยังสนิทกับเขามาก จะเป็นบุคคลที่สามไม่ใช่ หรือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับบุคคลที่สามเลย เฟยเค้กซินมองมาที่เธอและถามด้วยรอยยิ้มว่าคุณเพิ่งพบเขา คุณจึงเป็นบุคคลที่สาม แล้วคุณเอาผมไปไว้ที่ไหน หลิวหมานเซียงรู้สึกงงงวยเล็กน้อย และถามเธอว่าคุณเฟย คุณหมายความว่าอย่างไร เฟยเค้กซินยิ้มและพูดว่าดูสิ แม้ว่าจะเป็นแบบมาก่อนได้ก่อน ผมก็ควรอยู่ตรงหน้าคุณ ถ้าผมเป็นคนที่สาม คุณก็เป็นคนที่สี่ เมื่อพูดอย่างนั้น เฟยเค้กซิน ก็หัวเราะกับตัวเอง และพูดว่าน่าเสียดายที่แม้ฉันจะเป็นอันดับสามไม่ได้ ฉันอาจจะดีที่สุดอันดับที่7หรือ8หรือ10 11 2 3 4 5 6 7 ดูเหมือน หลิวหมานเซียงถามอย่างตะลึงงันคุณ เฟย คุณยังชอบ คุณเย่หรือไม่ เฟยเค้กซินขมวดคิ้วและพูดอย่างจริงจังมากกว่าชอบ ฉันรักเขามาก ตกลงไหม หลังจากพูดแล้ว เฟยเค้กซินกล่าวเสริมว่าถ้าฉันไม่รักเขา ทำไมฉันถึงต้องบินไปตลอดทั้งจากสหรัฐอเมริกามาที่นี้ ฉันเพิ่งเข้ายึดครองตระกูลเฟย และต้องทำความคุ้นเคยกับหลายๆอย่าง ทุกวันฉันต้องเห็นผู้นำธุรกิจต่างๆอ่านงบการเงินของบริษัทต่างๆ และจัดแผนพัฒนาของบริษัทต่างๆ คุณจะวางได้อย่างไร ลงของสำคัญหลายๆอย่าง แล้วมาที่เกาะฮ่องกงเพื่อพาเขาไปกินแผงลอยริมทางไม่ใช่เพราะคุณอยากเจอเขาเหรอ เฟยเค้กซินไม่สามารถช่วยหลิวหมานเซียงได้ เธอไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์เช่นนี้มาก่อนเลย เธออดไม่ได้ที่จะถามว่าแต่เธอไม่รู้หรือว่าเขาแต่งงานแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ เฟยเค้กซินก็พูดอย่างจริงจังว่าไม่ว่าเขาจะแต่งงานหรือไม่เป็นธุรกิจของเขา ไม่ว่าฉันจะรักเขาหรือไม่เป็นของฉัน อีกอย่าง ถ้ารักแท้มาจริงการแต่งงานจะหยุดได้ไหม